มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่34ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จพระจี้ฮุก ได้พากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งกลับไปที่ศาลาว่าการที่10แห่งยมโลกอีกครั้ง เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมและครั้งนี้สมเด็จพญายมจวงล่วงอวงได้พาเสด็จไปยังศาลาสมเด็จเจ้าแม่พระพายที่ทำหน้าที่แจกน้ำดื่มลืมชาติหรือน้ำดับความทรงจำให้แก่วิญญาณที่พ้นโทษแล้วเตรียมตัวจะไปเกิดใหม่เพื่อให้ลืมอดีตชาติทั้งหมด จากนั้นได้เสด็จไปที่ลำน้ำแดงและ6สะพานที่ทอดไปสู่การเกิดใหม่
สำหรับทางไปสู่สวรรค์ เป็นเส้นทางที่เซียน กับพระและผู้บรรลุธรรมอื่นๆใช้ร่วมกัน หลังจากที่ท่านเหล่านั้นสำเร็จ และมรณภาพแล้ว ก่อนไปพบสวรรค์ ท่านไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำให้ลืมอดีตชาติ แต่ต้องผ่านวงล้อเวียนว่ายเพื่อเสด็จขึ้นสู่วิมาน ในลักษณะของการผุด หรือที่เรียกว่า โอปาติกะ คือเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ และในองค์ผู้บรรลุธรรมทั้งหลาย ถึงจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเมตตา และปรารถนาที่จะช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ ท่านเหล่านั้นจึงได้จุติจากสวงสวรรค์ มาสู่การเกิดในครรภ์เหมือนกับมนุษย์โลกทั่วไป และอุทิศตนให้เป็นแบบอย่างด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งอบรมสั่งสอน ให้ทำแต่ความดี ดังเช่น องค์พระศาสดาของศาสนาต่างๆและองค์พระปฐมาจารย์ทั้งหลาย จึงพูดได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ทอดทิ้งท่าน ตามธรรมดาที่ผู้บรรลุธรรมชั้นสูงแล้ว ประทับเสวยสุขอยู่บนวิมาน ไม่ต้องลงมาเกิดอีกแล้วแต่ท่าน ก็คงหวังที่จะให้สัตว์โลกทั้งมวลพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงได้เสด็จลงมาโปรดสัตว์โลก กับวิญญาณในยมโลกอยู่เสมอๆแท้ที่จริงแล้ว ในสุริยะจักรวาลหรือที่เราเรียกกันในชื่อของกาแล็กซี่ มีมากมายจนนับไม่ถ้วน แต่ละสุริยะจักรวาลมีโลก หรือดาวเคราะห์ซึ่งเป็นจักรวาลน้อยๆเป็นพันเป็นหมื่นจนนับไม่ถ้วนเหมือนกัน เพราะอย่างนั้น จึงไม่ได้มีเพียงทางทั้งหกในวงล้อเวียนว่าย แต่มีเป็นหมื่นทางเลย และวิญญาณและสายใยแห่งเชื้อชีวิตนั้น มีลักษณะยืดหยุ่นและปรับตัวเองได้ จึงมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในจักรวาลไหนก็ตาม เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่บรรจุเรื่องราวต่างๆหรือสาระประโยชน์เอาไว้หมื่นหมื่นเรื่อง และหมื่นหมื่นเรื่องนั้น ก็รวมอยู่ในหนังสือเล่มเดียว
การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลก ถึงทางการยมโลกจะเป็นผู้พิพากษาตัดสินก็ตาม แต่การจะไปเกิดดีหรือเกิดชั่วนั้น ก็ย่อมขึ้นอยู่กับตัวมนุษย์เอง ท่านทำ เราสานต่อ แต่จะสานต่อให้ไปดีให้ไปชั่ว ก็อยู่ที่ผลงานที่ท่านป้อนให้เรา ถ้าท่านไม่ละทิ้งทางบาปเพื่อหันกลับมาสู่ทางธรรม เราก็คงช่วยอะไรพวกท่านไม่ได้ แล้ววงล้อเวียนว่าย ก็จะไม่มีวันหยุดหมุนเช่นกัน
กระผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพญายมทรงเมตตาประทานคำอธิบายให้ทราบ ล้วนแต่มีคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ เป็นความลี้ลับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลกมนุษย์ ตลอดเวลาอันยาวนาน นับเป็นบุญวาสนาของชาวโลกมากเลยขอรับ ขอกราบขอบพระทัยขอรับ และขอกราบลาด้วยขอรับ
เอี้ยเซง
ขอรับ
เตรียมขึ้นฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ กระผมขึ้นนั่งบนฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับ เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยขอรับ
เมืองผีนั้นแสงดาวมัวก็ค้าขาย ร่างสังขารปลงไม่ตกทุกใจกาย แม้ตัวตายอยู่เมืองผียังมีใคร ธุรกิจโลกมนุษย์ มีแข่งขันกันสุดเหวี่ยง ชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร แม้กระทั่งในยมโลก ที่อยู่ภายใต้ความมืดสลัว เหมือนตอนใกล้ค่ำอยู่เช่นนี้ชั่วนาตาปี ก็ยังมีพวกวิญญาณยังยึดติดกับภาระหน้าที่การงานที่เคยทำทั้งที่รู้ว่าสังขารมันเป็นอนิจจัง มีสภาพไม่เที่ยง เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นร่างสมมุติที่เกิดจากการรวมตัวของธาตุ ที่ยืมจากโลกมาใช้ชั่วคราว ซึ่งเมื่อถึงเวลาก็ต้องส่งคืนกลับให้แก่โลกไป แต่มนุษย์ ก็ยังยึดติดอยู่อย่างเหนียวแน่น มนุษย์ไม่ยอมรับความจริง ถึงปล่อยวางมันก็ไม่ได้ จะทิ้งก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลก
วันนี้พระอาจารย์จะพากระผมไปไหนเลยครับ
ก็จะพาเจ้าไปดูเขตสงเคราะห์วิญญาณในยมโลก ขึ้นฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ กระผมขึ้นนั่งบนฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับ เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยขอรับ
อ่ะ ถึงแล้วเอี้ยเซง
ขอรับ
ลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์
ที่เอี้ยเซี่ยงเซ็งได้เห็น คือแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ และมีวิญญาณอยู่กันหนาแน่น เดินไปมาขวักไขว่อย่างอิสระเสรี ไม่มีนักการยมบาลคอยถืออาวุธควบคุม หรือส่งเสียงตวาด วิญญาณแต่ละตนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ที่เหนือประตูทางเข้ามีป้ายเขียนติดไว้ว่า เขตสงเคราะห์ชุมชน กับมียามยืนเฝ้าประตูทางเข้าออกด้วย
โอ้โห ถ้าไม่รู้มาก่อนนะ กระผมคงไม่เชื่อว่าที่นี่คือยมโลก ดูไม่แตกต่างจากโลกมนุษย์เลยอ่ะ มีร้านขายของ ขายอาหาร ขายต้นไม้ ขายเสื้อผ้าด้วยอ่ะ
นี่คือเขตสงเคราะห์ชุมชน
ครับ
หรือจะเรียกว่าเขตสงเคราะห์วิญญาณก็ไม่ผิด
อ๋อ แล้วปล่อยให้วิญญาณอยู่กันอย่างอิสระเสรีได้เลยครับ
มนุษย์โลกที่ถึงแก่ความตายไม่มีครอบครัวไม่มีญาติพี่น้องไม่มีข้อผูกพันหรือพันธสัญญาบุญคุณหรือความแค้นกับวิญญาณหรือชีวิตอื่นๆมีบาปและบุญ อยู่ในขั้นพื้นฐานไม่มากไม่น้อย ไม่ส่งผลให้เป็นคุณเป็นโทษกับตัวเองหรือมนุษย์โลก ถ้าไม่อยากกลับไปเกิดใหม่ ก็จะถูกส่งให้มาอยู่ที่นี่ ชีวิตคือการต่อสู้ เมื่อชีวิตมนุษย์ ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด ด้วยการอาศัยการทำงานในอาชีพ และหน้าที่ต่างๆเมื่อตายกลายเป็นผี ก็ยังมีสายใยอันนี้ตามติดวิญญาณมาด้วย จะพูดว่าไม่ว่ามนุษย์ หรือผีจะอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ยมโลกจึงจัดให้ผีมีที่อยู่ในเมืองนี้ได้มีงานทำและประกอบอาชีพต่างๆได้อย่างเสรี ใครพอใจอยากจะทำหน้าที่อะไรก็ทำไป ไม่มีบังคับ ไม่มีกฎขี่ ไม่มีรีดนาทาเร้น ส่วนมากก็จะทำในอาชีพที่ตนเคยทำ เมื่อสมัยอยู่บนโลกมนุษย์ อาชีพยอดฮิตของที่นี่ก็คือ ค้าขายกับการเกษตร จะผิดกันก็ตรงที่ว่าการเกษตรในโลกนั้นมีเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรง แต่ในยมโลก ผีจะต้องใช้สองมือของตัวเองเป็นหลักในการทำงาน
อืมน่าสนใจดีนะขอรับ
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ขอรับพระอาจารย์ ท่านเป็นพระมาจากไหนน่ะ แล้วจะเข้าไปในเขตสงเคราะห์ทำไม คุณพี่ยามเฝ้าประตูก็ถามพระอาจารย์ขอรับ พระอาจารย์
ได้ยินแล้ว
ขอรับ
อาตมาคือพระจี้กงอ้วฮุก ได้รับพระราชบัญชาให้นำมนุษย์เข้าชมในเขตสงเคราะห์ เพื่อหาข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะสำหรับให้การอบรมเตือนใจชาวโลก
เหตุการณ์ในสถานสงเคราะห์จะเปิดเผยให้มนุษย์รู้ได้ยังไง
งั้นท่านจงดูสิ่งที่อยู่ในมือของอาตมา ดูซิว่าคืออะไร
โอ้โหพระราชสารพระบรมราชโองการ ขอท่านสมเด็จพระจี้ฮุกได้โปรดอภัยที่ข้าได้ล่วงเกิน ข้าผิดไปแล้วจะเข้าไปแจ้งหัวหน้าทราบเดี๋ยวนี้ละ
ขอกราบถวายสมเด็จพระเจ้าจี้ฮุก และขอต้อนรับท่านเอี้ยเซียงเสง ข้ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งสองได้มาเยี่ยมชมเขตสงเคราะห์ชุมชนแห่งยมโลก แต่ด้วยที่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่รู้จักท่านทั้งสองมาก่อน จึงได้พูดจาล่วงเกิน ขอท่านทั้งสองได้โปรดอภัย
ท่านหัวหน้าเขตอย่าได้กังวลเลย เป็นความผิดของอาตมาเอง ที่ไม่ได้แจ้งให้รู้ล่วงหน้ามาก่อน ว่าจะมากับศิษย์
ขอขอบพระทัย ข้าจะพาท่านทั้งสองเข้าไปเดินชมยังภายในเขตสงเคราะห์เอง ขอเชิญ
ท่านหัวหน้าเขตขอรับ ทำไมภายในเขตสงเคราะห์เนี่ย ถึงมีแต่บ้านเรือนที่สร้างด้วยไม้ขอรับ ไม่เห็นมีอาคารคอนกรีตหรือว่าตึกระฟ้าอย่างที่โลกมนุษย์มีเลยขอรับ
เขตสงเคราะห์ชุมชนเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของวิญญาณ หรือที่เรียกง่ายๆว่าผีนั่นแหละ
ขอรับ
ผีจัดเป็นธาตุดิน ไม้ก็เกิดจากดิน จึงเหมาะที่จะใช้ไม้สร้างที่อยู่ให้ผีมากกว่า
มีร้านขายของกินกับเครื่องดื่มแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าด้วย มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาขวักไขว่ เดินเข้าร้านโน้นออกร้านนี้เหมือนกับที่โลกมนุษย์ จะผิดกันก็ตรงที่บางคนไว้ผมยาวกว่า บางคนก็สวมชุดโบราณชุดแปลกๆที่กระผมไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีขอรับ
ที่ท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็งเห็นอย่างนี้ ก็เพราะวิญญาณที่มาอยู่รวมกันที่นี้ มาจากต่างยุคต่างสมัยกัน ต่างคนต่างก็มีความเป็นอยู่และขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ที่เรียกว่าความหลากหลายไง
เป็นเรื่องแปลกแต่จริงแท้ ยมโลกกับมนุษย์โลก ถึงจะต่างโลกต่างที่กัน แต่จิตใจของชาวโลกทั้งสองเหมือนกัน ถ้ายังไม่หลุดพ้นถึงตาย ก็ยังไม่ลืมอาชีพที่เคยทำมาเหมือนที่มีคนพูดไว้ว่าพาอาชีพไปเกิด เป็นคำพูดที่ถูกต้อง คือไม่ทิ้งอาชีพเดิม ถึงจะต้องมาอยู่ที่เขตสงเคราะห์ หรือจะไปเกิดใหม่ ก็ยังคงยึดอาชีพเดิมที่เคยทำในอดีตอยู่นั่นเอง
ข้าจะพาท่านทั้งสองไปดูการทำนาที่นอกเขตบ้าง
บรรยากาศท้องทุ่งในยมโลกนั้น ดูไม่ต่างอะไรกับท้องทุ่งบนโลกสักเท่าไหร่ ยังมีลมพัดกระทบยอดไม้ไหวเอ็น จะผิดกันก็ตรงที่ไม่มีเสียงนกเสียงกาหรือสัตว์อื่นใดร้องให้ได้ยิน รวมถึงชาวนาที่นี่ก็ต้องทำนาด้วยสองมือไม่มีวัวควายหรือเครื่องทุ่นแรงอะไรเลย
ทำนาและไม่มีวัวควายช่วย อย่างนี้ก็เหนื่อยแย่สิขอรับ
<laughs> ตายแล้วจะให้สุขสบายเหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่ได้ยังไง ก็ต้องใช้สองมือนี่แหละหาเลี้ยงตัวเอง
พวกวิญญาณที่อยู่ในเขตสงเคราะห์ จะมีความเป็นอยู่ยังไงขอรับ
ก็ไม่แตกต่างจากมนุษย์โลกนะ กินสามมื้อ มีเวลาทำงานและเวลาพัก ยังมีรักโลภโกรธหลง และการแต่งงาน หรือสมสู่กันโดยทางจิต ใครจะได้คิดว่าความตายคือความสุขสบายนะ มันเป็นการเปลี่ยนภพเปลี่ยนฉากชีวิต ก็เหมือนย้ายบ้านจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน หรือไม่ว่าจะไปอยู่ในภพไหนๆก็ยังคงมีกิเลสตัณหาอยู่ ความสุขที่ได้ ก็ยังเป็นสุขทุกข์ คือสุขอยู่ในทุกข์ ไม่ใช่สุขแท้ สุขที่แท้จะได้มาเพียงทางเดียวเท่านั้น ก็คือความหลุดพ้น
พวกวิญญาณในเขตสงเคราะห์ จะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าขอรับ
ไม่หรอกท่าน พวกเขามีอายุเวลาจำกัดเหมือนกัน เมื่อถึงกำหนดก็ต้องไปเกิดใหม่
ท่านหัวหน้าเขตขอรับ สิ่งที่ชาวโลกทำบุญอุทิศมาให้ เช่นเซ่นไหว้ด้วยอาหารคาวหวานเผากระดาษเงินกระดาษทองและธนบัตร ไม่ทราบว่าพวกเขาจะได้รับหรือเปล่าขอรับ
เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมานานแล้ว
ขอรับ
ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ ข้าก็จะอธิบายให้เข้าใจเสียเลยตรงนี้ เมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายถึงแก่ความตาย ลูกหลานบางคนก็จะเผากระดาษเงินกระดาษทองกับธนบัตรกระดาษ และแบงก์กงเต็ก ตลอดจนเซ่นไหว้ด้วยสิ่งต่างๆเพื่อให้วิญญาณผู้ตายได้นำไปใช้สอย ส่วนใบเบิกทางก็มีความหมายให้ผู้ตายได้กลับมาเกิดใหม่โดยเร็ว แต่จะมีใครฉุกคิดขึ้นมาได้บ้างไหม ว่าคนตายส่วนใหญ่เนี่ย จะแบกเอาบาปหนักลงนรกด้วย ถ้าถูกจับขังคุกหรือรับโทษทรมานอยู่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สิ่งพวกนี้ กระดาษเงินกระดาษทอง ใบเบิกทาง รวมถึงเครื่องใช้สอยต่างๆเมื่อเผาก็กลายเป็นขี้เถ้า แต่ธาตุทองที่ฉาบอยู่บนกระดาษที่ถูกเผานั้นยังอยู่ เถ้าและดินตลอดจนมวลสารอื่นๆ เมื่อผสมผสานโดยมีความชื้นและน้ำเป็นสื่อกลาง ในการทำปฏิกิริยา จนกลมกลืน และถึงจุดที่เหมาะเจาะ ธาตุของเบญจโลหะ คือธาตุทอง ไฟ ดิน น้ำและลม ก็จะก่อตัวขึ้น ปัญหาที่ถามว่า วิญญาณจะได้รับเครื่องเซ่นไหว้และเครื่องเผา ที่พูดมาแล้วนั้นหรือไม่เนี่ย ถ้าได้รับ ก็อยู่ในรูปของกลิ่นไอและควัน แต่หลักพื้นฐานนั้นอยู่ที่จิต หรือที่มนุษย์เรียกว่าอาหารทางใจ ที่ทำให้ชีวิตของผู้รับยืนยาวออกไป
แล้วที่เขาพูดกันว่า คนตายมาเข้าฝันขอโน่นขอนี่ เช่นขอเงินใช้สอยจากลูกหลาน เรื่องนี้เป็นเพราะอะไรครับ
สิ่งที่ผีกินได้ เป็นเพียงกระแสสัญญาณของธาตุ ของสิ่งของที่ลูกหลานเซ่นไหว้เข้าสัญญี คือความรู้สึกของวิญญาณขันธ์แห่งตนเท่านั้น หมายความว่า ผีจะกลืนกินเข้าไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้อาหารเสียรสชาติเลยแม้แต่น้อย ตามปกติ ผีก็ทำงานหาเลี้ยงตนเองอยู่ แต่ผีถูกลงโทษจะสูญเสียพลังงานไปมาก จึงหาทางเล็ดลอดขึ้นไปบนโลกมนุษย์เพื่อไปขอกินหรือขอเงินใช้สอยจากลูกหลานนั้น ก็คือการไปขอส่วนบุญจากญาติ ก็เหมือนกับการขอยาเอามาบำรุงรักษา ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม การจะอุทิศบุญกุศลให้ญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว หรือให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ควรจะเน้นทางด้านศาสนกิจ หรือบริจาคทานแก่สาธารณะ แล้วอุทิศส่งไปให้ ตัวคนทำก็จะได้รับบุญเต็มที่ ญาติพี่น้องที่ตายไป ก็จะได้อานิสงส์เท่ากัน แล้วก็ควรทำอย่างพอดีพอดีอย่าให้เกินฐานะ เพราะนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แก่ใครแล้ว จะกลายเป็นการสร้างทุกข์ให้ตัวเองไป
วิญญาณที่อยู่ในเขตสงเคราะห์กับวิญญาณบาป มีอะไรแตกต่างกันบ้างขอรับ
ทางการยมโลกไม่เข้มงวดกวดขันกับวิญญาณที่อยู่ในเขตสงเคราะห์ แต่ถ้าจะไปโลกมนุษย์ก็ต้องขออนุญาตก่อน ส่วนวิญญาณบาปหมดโอกาสเพราะต้องรับโทษประจำ นอกจากครบรอบวันตายของตน จึงจะอนุญาตให้ออกไปรับเครื่องเซ่นไหว้จากลูกหลาน
เอเซง
ขอรับ
หมดเวลาสำหรับที่นี่แล้ว เราจะต้องไปดูศูนย์ฝึกธรรมกันอีก
ขอรับ กระผมขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าเขต ที่กรุณาอธิบายให้ทราบ กระผมขอลาไปก่อนขอรับ
อ้าวถึงแล้ว
ขอรับ
ลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ พระอาจารย์ขอรับ กระผมเห็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกธรรมอยู่ข้างหน้านี่แล้วขอรับ
ศูนย์ฝึกธรรม มีตัวอาคารเหมือนกับวิทยาลัยขนาดใหญ่ รอบนอกอาคารบรรยากาศเงียบสงบ มีไม้ยืนต้นขึ้นเรียงรายให้ความร่มรื่น กับไม้พุ่มที่กำลังออกดอกสวยงามปลูกกระจายอยู่ทั่วไป เป็นภาพที่สวยงามน่าดู ผิดกับขุมนรกที่มีแต่บรรยากาศมืดอึมครึมน่ากลัว
ศูนย์ฝึกธรรมะแห่งนี้ เป็นสถานที่สำหรับให้การฝึกธรรมะแก่จิตวิญญาณที่จะต้องไปรับตำแหน่งหน้าที่เป็นเทพโดยทั่วไปที่โลกมนุษย์
ประตูใหญ่หน้าศูนย์เปิดแล้วขอรับ กระผมเห็นชาวข้าราชการ กำลังออกมาตั้งแถวรอรับเราอยู่แล้วขอรับ
ท่านหัวหน้าศูนย์กับคณะกำลังออกมาแล้วเยเซง
ขอรับ
เจ้าเดินล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพ
ขอรับ กระผมขอกราบถวายความเคารพท่านหัวหน้าศูนย์พร้อมด้วยเซียนอาวุโสทุกพระองค์ขอรับ
ท่านเอียเซียงเซง เชิญลุกขึ้นแล้วทำตัวตามสบายเถอะ ข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุก พร้อมกับเอียเซียงเซงด้วยความยินดี เรื่องการเสด็จมาของท่าน ข้าตั้งใจรอมานานแล้ว ขอเชิญท่านทั้งสองเยี่ยมชมภายในศูนย์เถอะ เชิญ
อาตมาขอขอบใจท่านหัวหน้าที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี การที่ต้องมารบกวนท่านในวันนี้ เพียงขอแนะนำเหตุการณ์ทั่วไปภายในศูนย์ให้เอี้ยเสงได้ทราบ
สถานที่แห่งนี้เรียกว่า ศูนย์ฝึกธรรม หรือจะเรียกว่าศูนย์รวมธรรมก็ได้ เป็นสถานที่สำหรับให้ชาวโลกที่ขณะมีชีวิตได้สร้างสมบุญบารมีไว้มาก แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะบรรลุธรรมได้ จึงต้องเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อให้บรรลุ เมื่อสำเร็จแล้วจะขึ้นไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์หรือไปรับตำแหน่งเทพบนโลกมนุษย์ คอยช่วยเหลือชาวโลกให้พ้นจากทุกข์ก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านแต่ละองค์ไป
เอ๊ะ ร่างวิญญาณที่กระผมเห็นอยู่ข้างหน้านั่น เคยเป็นศิษย์ให้เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับยาในร่าง ที่ศาลาเซี่ยเอี้ยงตึง ชื่อนายเกี้ยงอังแซ่จึง
ใช่แล้ว ที่เจ้าทั้งสองมาพบกันในที่นี้วันนี้ เป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีวาสนาสร้างบุญกุศลร่วมกัน
โอ้ เอียเสียงเสง
นักบุญจึง เจ้าอย่าร้องไห้เสียใจไปเลย วันนี้เราได้จัดให้ท่านทั้งสองซึ่งเคยร่วมปฏิบัติธรรม มาพบกันที่นี่เป็นกรณีพิเศษ เจ้าจงบอกเล่าเหตุการณ์หลังจากที่ได้ลาโลกมาแล้ว ให้ท่าน เอี้ยเซียงเซ็งได้รับรู้สิ
ได้พบเอียเสียงเสงที่นี่ กระผมดีใจจนพูดอะไรไม่ออก เมื่อตอนที่กระผมมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ได้สมัครเป็นศิษย์ สละร่างให้เทพเทวาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับยาในร่าง ที่ศาลาเสียเฮียงตึง สมเด็จเทพเจ้าองค์กวนทรงประทานความเมตตาอบรมสั่งสอนอยู่เสมอ กับท่านครูผู้จัดการในศาลาเสียเฮียงตึง พร้อมด้วยเพื่อนศิษย์ทุกคนก็ได้ความกรุณาช่วยเหลือแนะนำเป็นอย่างดี จนทำให้กระผมเกิดความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อการกุศล ดังนั้นในแต่ละวัน กระผมจะไปที่สำนักพิมพ์นิตยสารนักปราชญ์ ทำหน้าที่เขียนจ่าหน้าซองและปิดผนึกเพื่อส่งหนังสือไปให้แก่ผู้รับทั่วไป กระผมมีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อการกุศล และหมั่นศึกษาพระธรรมไปเรื่อยๆหวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง คงได้ไปเสวยสุขอย่างวิมานสวรรค์ แต่คงเป็นบาปเก่าแต่ในอดีตชาติ มาเป็นมารขวาง ทำให้กระผมไม่สามารถดับโมหะได้ ทำให้กระผมต้องตกอยู่ในความมืดมนด้วยความหลง จนไม่สามารถเอาชนะกิเลสมารได้ และได้ก่อสายใยรักไว้สายหนึ่งก่อนจะจากโลกมา ภายหลังความตาย ถึงจะมีบุญมีเทพนำทาง สมเด็จเทพเจ้ากวนได้แผ่อิทธิฤทธิบารมีตามคุ้มครอง แต่ว่าบาปกรรมที่ก่อขึ้นจากตัณหาได้เข้าโจมตี จนกรรมดีสั่นคลอน จนไม่มีพลังที่จะส่งกระผมขึ้นสู่ภพสวรรค์ได้ แต่โชคยังดีที่มีความซื่อสัตย์ ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ยังคงมั่นคงไม่สั่นคลอน และสำนึกขึ้นได้ในวาระสุดท้าย
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวทเปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป